สวัสดีครับ ผมนายประดิษฐ์ชาญพ่อพันธ์นะครับ เป็นอสมตำบลลำค้อมนะครับผม เมื่อนี้ก็ได้มาฉีดวัคซีนต้านโควิด ฉีดแล้วแล้วนะครับ ผมก็บ่มีอาการข้างเคียงอีหยังนะครับก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องอำเภอพลของเฮามาฉีดวัคซีนนะครับ โควิดจะได้หนีจากอำเภอพลของเฮาและกับประเทศของเฮาครับ
อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหนูยันชุ่มกลาง เป็นอสม หนองมะเขือหมู่หนึ่งตำบลหนองมะเขือค่ะ ฉีดวัคซีนแล้วบ่เป็นหยังค่ะ ดีต่อสุขภาพบ่มีแพ้บ่มีหยังฉีดแล้วคุณหมอก็พักนั่งพักอยู่สามสิบนาที บ่มีอาการหยังค่ะ เชิญชวนอยากให้อสมหรือประชาชนทุกๆคนมาฉีดได้เลยค่ะบ่มีอาการใด ฉีดแล้วดีต่อสุขภาพของเฮา และก็ภูมิกะภูมิคุ้มกันต่อของทุกๆคน บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยค่ะบ่ต้องกลัว เชิญชวนมาทุกๆคนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นอสม ในเขตเทศบาลเมืองเมืองพ้นค่ะ ฉีดแล้วบ่มีอาการแพ้บ่มีอาการรุนแรงสบายดีค่ะ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเมืองพ้นในเขตเทศบาลให้ฉีดวัคซีนโควิด สองพันสิบเก้า ให้หลายๆค่ะ
ถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมหมายสมศรีแสง อสมตำบลเก้างิ้วค่ะ หมู่สองบ้านหนองบัวค่ะเมื่อนี้ได้มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นเข็มแรกค่ะบ่มีอาการข้างเคียงอหย่างค่ะ จึงอยากให้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องของอำเภอโพนเฮามาฉีด เพื่อว่าสิได้มีภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็สิได้ป้องกันสิได้รักษาง่ายๆค่ะ เชิญชวนพี่น้องเฮามาฉีดหลายๆด้วยค่ะ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือ
ค่ะดิฉันนางกุลศรีสนราชอสมตำบลโจนหนองแกจ้า มื้อนี้มาฉีดวัคซีนโควิดค่ะกับบ่บ่มีอาการแพ้บ่เป็นหยังค่ะสามสิบนาทีคือ สำบายสำบายค่ะบ่เป็นหยังเลยอยากเชิญชวนพี่น้องเฮามาฉีดวัคซีนกันหลายๆค่ะมันสิได้ซอยการรุนแรงของโรคโรคล่ะเข้าไปใส่มาใส่เฮาก็สิได้สบายใจนำค่ะอยากให้พี่น้องมาทุกคนทุกคนนะคะ
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป
เฮามาฉีดวัคซีนเฮามาร่วมใจกัน
มาฉีดวัคซีนนำกันเด้อค่ะ
จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา